โทษนะครับเด้อ
ร้อนนานนะคะ ถ้าไม่งั้นก็จะไม่เสร็จนะคะ ก็ขอความกรุณานะคะ พี่ๆคะใครจะเป็นอาสาอยู่ตรงนี้ประมาณสิบคนได้ค่ะ เชิญเลยนะคะ
อยู่ใส่สิบคน
ขออนุญาตพี่หญิงนะครับ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ไปยัง ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมในพิธีแปรรูปขบวนอย่างนี้นะครับ ในขณะที่เราจะเข้าสู่เวลาพิธีการขอความกรุณาท่านได้เก็บร่มด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีร่วมถวายความอาลัยและสำคัญยิ่งเป็นต้นมานะครับ ชาวมหาสารคามก็ได้น้อมนำพระราชดำริ ปลูก ต้นยางนาที่บริเวณสวน ไร่นาสถานที่ราชการและพื้นที่สาธารณะต่างๆ เป็นต้นมานะครับ วันนี้เราก็จะได้ นำเอาต้นยางนามาเป็นต้นไม้ของพ่อ โดยประสบกนิกรชาวจังหวัดมหาสารคามทุกคนจะได้ร่วมกันบันทึกภาพประวัติศาสตร์ ภาพแห่งความจงรักภักดีในวันนี้ ตัวเลข หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า คนนั้นมีความหมายนะครับ สิบเก้า หรือ หนึ่งเก้า คู่แรก ก็คือพระชนมายุของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช มหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามมินทราธิราช บรมนาถบพิตรที่พระองค์เสด็จขึ้นถนนขวัญยสมบัตินะครับ ในขณะที่พระองค์มีพระชนมายุ เก้า พรรษานะครับ แปดสิบเก้า คือพระชนมายุ ที่พระองค์ท่านได้เสด็จสวรรคตนะครับ ใบไม้ที่เป็นต้นไม้ของพ่อในวันนี้ ทีมงานจังหวัดมหาสารคามได้จัด เป็นทั้งหมด เก้า ชั้น เปรียบเสมือน รัชกาลที่เก้าแห่งกรุณาธิคุณของพระองค์ท่านนะครับ และในขณะนี้ท่านประธานในพิธีคือท่านเสน่ห์นนทโชติผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยท่านนิสากรนนทโชติ ได้เดินทางมาถึงบริเวณหน้าเวทีที่ประดิษฐานพระบรมฉายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชแล้วนะครับ ในลำดับต่อไปขอให้ท่านผู้มีเกียรติที่มาพร้อมกันอยู่ณที่
ห่วงสวรรค์ วิปโยคโศกสิ้น แผ่นดินพรัน เหมือนตะวัน ลอยลับ ไม่กลับมา เหลือเพียงรอยพระบาทยาตราทั่วธานี ทั้งปฐพีแดนไทยในทุกทิศา เศรษฐกิจ พอเพียงพอให้เลี้ยงชีพมา ล้วนล้ำค่าคือโครงการนับอนันต์ มิมี แล้วผู้ใด ในแผ่นดิน จะไป สิ้นทั่วประเทศสุดเขตขัน ดับทุกข์ของทวยราชทุกชาติพันธุ์ ด้วยพระทัยมุ่งมั่น มิหวั่นใด ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาท จะกี่ชาติข้าบาทโม พระทรงชัย ดังนี้ไป ทุกชาติปรารถนา ดี
ในลำดับถัดไป ขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านเสน่ห์นนทโชติ ผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวคำถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชในขณะที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามได้กล่าวคำถวายความอาลัย ขอให้ผู้เข้าร่วมพิธีทุกท่านชูพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้บนศีรษะ
นานมาแล้ว พ่อได้ปลูกต้นไม้ไว้ให้เรา เพื่อวันหนึ่งจะบังลมหนาว และคอยเป็นร่มเงา ปลูกไว้เพื่อพวกเรา ทุกๆคน พ่อใช้เหงื่อแทนน้ำลดลงไป เพื่อให้ผลิดอกใบ ออกผล ให้เราทุกๆคน เติบโตยังร่มเย็นในบ้านเรา ผ่านมาแล้วห้าสิบปี ต้นไม้นั้นสูงใหญ่ ลมแรงเท่าไรก็บรรเทา ออกผลให้เก็บกิน แตกใบเพื่อให้ร่มเงา คอยดูแลเรา ให้เรายังมีวัน ต่อไป จนวันนี้ ใต้เงาแห่งต้นไม้ต้นใหญ่ ลูกที่อยู่ได้คอยอาศัย แผ่นดินยังกว้างไกล แต่เหมือนว่าหัวใจก็กว้างกว่า ลูกที่เกิดตรงนี้นั้นยังอยู่ และยังอยู่เพื่อคอย